วันวันนี้เราจะมาเล่นเกมหนูชี้ใช่ไหมจำชื่อไม่ได้ นั่นแหละ และนั่นแหละแขกรับเชิญวันนี้เหมือนเดิมเมื่อวานที่เราถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเมื่อวาน นี่ก็เหมือนเดิมมิสเตอร์คูนะคูนะเนี่ย เปิดกล้องเหมือนเดิมเนี่ย
ไม่ดูหนู
โอเคเราจะไปหาชีส ชีส เราต้องเปิดสามสิบแต่มาฝั่งนี้ก็ได้ มาดิ มาดิลาตาตุ้ยเอ้ยเรามาฝั่งนี้เลย
โซนปลอดภัย
เราเราเราเคยจำได้ว่าเราเคยเล่นเกมนี้แต่ ชีสครบกี่อันไม่รู้จำไม่ได้ โอเค ได้เวลาโม้ โอเคเจอชีสแล้วหนึ่ง เราเก่งครับโอ้ต้องเก้าอัน เอ้ยทำไมคนนั้นชื่อเหมือนโกฮังเลย
หนู
ชื่อว่ากีฮัง เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่กีฮังเนี่ยกีแบรนด์ ไม่ใช่ไม่ใช่โกฮังละ อ้าวทางนี้คืออะไรอ๋อ ข้างบนไปได้ ไปดีกว่า เรา
เซนอยู่ไหน
เรากำลังไปหานะที่โซนปลอดภัย
เขาเขาอยู่โซนปลอดภัย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ติดติดหลังเราติดหลังเรา
เซนอยู่ไหนอะ
ตอนนี้หนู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 ตามมาหนูตามมาโอ้ยเอ้ยโอเคเจออีกชิ้นหนึ่งแล้วไม่เลวใช่ดีเมื่อกี้เกือบตาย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 
เซนอยู่ไหนเนี่ย
มันจะมาฝั่งนี้ปะเนี่ย
ไม่หาเซน
มันจะมาฝั่งนี้ปะเนี่ย โอเคเราไปฝั่งนั้นดีกว่า
โอ้โอ้โอ้หนู
ไปหนึ่งไปหนึ่งต่างคนต่างคนนี่ก่อนเพราะว่าเราหาน้ำไม่เจอ
เขาอยู่โซนปลอดภัย
อู้เราเจอชีสอีกแล้ว โซ่ปลอดภัยใช่ไหม
เขาอยู่โซนปลอดภัยเซน
อู้เราเจอกุญแจสีเขียว โอเค
เซนเขาอยู่โซนปลอดภัย
โอเคเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง เราหาทางไปทางนี้อยู่ว่านี่คือ ไปได้นี่นะ อันนี้คืออะไรห้องโถงโอ้ เย่ บอย
เซนอยู่ไหน
กุญแจสีเทาอันนี้กระโดดข้าม สามสิบคืออะไร
เซนอยู่ไหน
สามสิบคืออะไร
เซน
โอเคเรากำลังไปหานะ เอ้ยเราเจอแล้วสีเขียว อะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ
มาเถอะหนาเร็วๆสิ
แป๊บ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 นึงว่าเราไปไหนไม่รู้ว่าเราวับเอ้ยอะไรอ่ะ ลองเดารหัสสี่หลัก เอ่ม แปดสามสองสี่
หวังหวังว่าน่าจะไม่เจอหนูนะ
แปดสาม สองสี่ งั้นเขียน สองสี่ แปดสาม อ๋อลองลอง สี่ สอง เอ๊ะได้แล้ว ประเด็น มันเดินช้ามากเลย
หนู
เราเจอ
เขากำลังจะเก็บเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชีส เป็นโคมไฟ
เฮ้ยเซนเขาเจอทางขึ้น
ฮะ ขึ้นเหรอ โอ้นั่นไงชีสของจริงมั้งอ๋อไม่ใช่มาโคมไฟ เปิดเปิดเสียงคนนั้นดังๆจะได้ได้ยินในคลิป โอเค
กลัว กลัว
ไปนะ โอเคแล้วไปกันเถอะไปกันเถอะโอ้ตรงนั้นมีปาร์ตี้ด้วยไม่ใช่ไม่ใช่ปาร์ตี้ เฮ้ย
ตรงนี้หนูเข้าไม่ได้
มีกุญแจสีแดงแล้วก็ชีส เฮ้ยเราขึ้นมาได้ไงเนี่ย มันไปไม่ได้เอ้ยเราก่อนเอ้ย
เฮ้ยเขาอุตส่าห์เก็บไปสามอันเนี่ยเขาเจอหนูอีกแล้ว
อ๋อ ต้องกระโดดไม่อืมแต่เราต้อง
เนี่ยเมื่อไหร่เซนจะมาหาเขาสักทีเนี่ย
เออเรากำลังไปเรามาเรามาที่โซนปลอดภัยแล้วไหน
และและ ต้องไปด้วยกันดิ
โอเค มาแล้ว แล้ว
ไปกันโอ้โหเมื่อเมื่อกี้เขาเก็บชีสได้ตั้งสามอันแล้วมันตายเพราะหนูคนเดียว
เราสูงบน แล้วว่านะเล่นไม่ดีเอง
เนี่ยไอ้จังมาเลยมันมาเลยเนี่ย
ได้ได้ได้เด้อ
เซนมันตามเขา
เอ้ยเดี๋ยวก่อนทำไมคนนั้นเหมือนเราเลยคนนั้นเหมือนเราอ๋อแสงสะท้อน
เฮ้ยทางตัน
เอ้ยไม่ใช่เหมือนกันจริงเขาแค่หน้าหน้าเป็นซิกมาเมื่อกี้
เอ๊ะ
หน้าซิกมา สวัสดีครับเหมือนกันเลย คุณฝาแฝดเหรอ ไหนเราไปหาน้าเดี๋ยว
เซนอยู่ไหน
มิสเตอร์คูนะอยู่ไหน นี่ไง
โอ้ยตามหนู
เอ้ยมิสเตอร์คูนะมิสเตอร์คูนะรอดไหมครับรอดไหมครับรอดไหมครับ
หนู
ได้
เซนเซนตายเหรอ
ไม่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 ตอนนี้มันกำลังไล่ตอกเราอยู่ ดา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 
เอ็งเข้า safe zone มาดิ
อ้าวมันมันมีทางไปเฮ้ยกุญแจสีเขียวเรากำลังขึ้นเอ๊หนูหนีไปแล้วแต่เราก็ต้องไปกลับไปที่เดิมอ้าวเราเจอไอซิกมาคนนั้นอีกแล้ว
มันไล่ตามเขา
เราเจอไอซิกมาอีกแล้วนี่ไงซิกมาไปแล้วเรากระโดดลง เสร็จแล้วก็ไปหานะน้านะอยู่อยู่โซนปลอดภัยเหรอ
เขาเขาอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย
ไหนอ่ะ นี่เรารอรอโซนปลอดภัยแล้วกันนะเอออันนี้อันนี้
เขาเจอคนหน้าเหมือนเซน
ใช่เมื่อกี้เขาเหมือนฝาแฝดเราจริงๆแสดงว่าน้าอยู่ใกล้เรา อืม ทำไมเราเราชอบโชคดีหนีหนีมันทัน
เขาโคตรเจ็บเลยเขาเล่นมา
เราไม่เกลียดตอนนี้เราเราเราเสียอย่างเดียวคุยเดี๋ยว
หนู
อ๋อเราเจอห้าอันแล้ว
โอ้หนูมันมือหนูมันมือ หนู
โอ้นั่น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 หนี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 พร้อมกันหนีพร้อมกันวิ่งไปพี่ตูนวิ่งมาพี่ตูนวิ่งมาพี่ตูนวิ่งมาพี่ตูนรอดแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
อ๋อมัน อ๋อ
เรามี ใช่เราเรามีกุญแจสีแดงอยู่
เป็นไปเป็นไปหากุญแจสีแดงแต่เขาจำได้ว่ากุญแจสีแดงมันเหมือนมันอยู่ข้างบนเลย
แล้วก็สีเขียว ไม่กุญแจสีแดงมันอยู่มันอยู่ตรง เรางั้นเดี๋ยวเราเปิดให้นะนะนะมานี่นะนะ
เขาเจอกุญแจสีเขียวอ่ะ
นะนะนะ นะตามเรามามันเปิดมันเปิดได้เรามีกุญแจสีเขียว
เราตาย
นะมานี่นะนะนะมาตรงกุญแจสีเขียว งั้นเรารอนะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเขาลองเสี่ยงไปดูเผื่อถูก
งั้นเรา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 ยืนรอตรงนี้
หนู โอ้ ยเขาโคตรเกลียดไอ้หนูยักษ์เนี่ย
มาเร็วมาเร็วซิกมาซิกมาซิกมา ซิกมา ซิกมา
เดี๋ยวดิใครคิดเพื่อน
ปุ้ม ปุ้ม
เขาตายตลอดเลย
ก็นะเดินเร็วๆดิ จุกจุกไม่ใช่แบบวิ่งอย่างเดียวจุกจุกด้วย
โอ้โหไม่ ช่วยด้วยเต็ม แม่ทางซ้าย
มาทางไหนอ่ะ มาทางไหนซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาขวาครับขวาเราเลี้ยวไปทางขวา และเราเข้าไปกุญแจไม่เข้าไม่ได้อู้เราเจอกุญแจสีแดงแล้วบายบายคุณนะเรารอไปหนึ่ง
ทางสะดวก
อันนี้คืออะไร อ๋อไม้อ๋อ เราเริ่มเล่นชนะแล้วเราเหลืออย่างเดียวคือเราต้องหาไม้ตรงข้างบนชั้นข้างบนเราต้องไปชั้นข้างบน อันสีดำๆคืออะไรอ๋อตรงนั้นมีชีสเราต้องไปทางไหนครับเนี่ย
โอเคเขาเหลือเวลาเล่นแค่แป๊บเดียว
ตอนนี้ มิสเตอร์คุณนั้นเหลือเวลาเล่นแค่แป๊บเดียวงั้นเราเล่นแป๊บหนึ่งแล้วเราก็เล่นคนเดียวอันนี้มิสเตอร์คุณน้ามาแล้วเรากำลังจะไปชั้นบนเราเราเลี้ยวซ้ายเราจำได้มั้ง
ไม่หนูไอ้หนูไอ้หนู
คุณคุณเล่นไม่ดีเองหรือเปล่าครับ
เล่นอยู่ไหนเนี่ย
วันหนึ่งวันหนึ่งเราเราหาหาชั้นบนอยู่ เอ้ย
ประตูสีเขียวเต็มเปิดอยู่ใช่ปะ
มามามาไปหนึ่งเราไปหาวันหนึ่งเราเราหาข้างบนก่อนเพราะเรามีไม้เดินต่อได้มันจะได้กุญแจอื่น
เต็มปืนเลย
เราจะเราจะกลายร่างแล้วเนี่ย
เอ้ยเสียงหนู โอเคเขาเข้ามาเป็นเขาเขาเข้ามาโซนปลอดภัย
เรายังไปไม่ได้หนูมันอยู่ใกล้ๆอ่ะ งั้นเรายืนนิ่งๆไว้ก่อนแล้วกัน เอ้ยมันไปไหนไม่ได้เลย โอ้ย
เขาเจอประตูสีแดง
ประตูสีแดง มันมีไม้มีแท่นไม้
เขาเจอประตูแดงแต่เขาไม่มีกุญแจ ยังไงมีคนมีกุญแจ
มันมันต้องไขกุญแจสีเขียวก่อนแล้วเราก็เดินไปเรื่อยๆใส่รหัส
ไปเปิดเร็ว
ทวนทวนไป
เปิด
ไปข้างหลังก่อนสามแปดใช่ไหมสามแปดสี่สองสามแปดสี่สองรหัสสามแปดสี่สอง กดปุ๊บเราเดินต่อ เดินไปเรื่อยๆก็จะมีโคมไฟโคมไฟโคมไฟเสร็จแล้ว
โอ้ไอคนมีกุญแจสีแดงมันไม่ยอมมา
โอเคเราไปได้ละ
ไอหนูบ้า
ใช่มันลัตตะตุย
นี่
เราไปเราไปเราเราไปหาน้าก่อนตอนนี้จะได้ช่วย
เดี๋ยวนี้เขาต้องตั้งใจเล่น
อ๋อนั่งไงน้าน่าจะอยู่ใกล้ๆเพราะเราเห็นประตูสีแดง อ้าวมันตัน
เขาเขาเขาอยู่ประตูแดง
แม่ น้านะเออประตูแดงเหรอเราอยู่ประตูเขียว เอาแล้วที่เราเดินเลยมานะนะนะอยู่นิ่งๆก่อน
เอา
จำไม่ได้ เสียงประตู
เฟรมขอร้องรีบมา
เราหาอยู่เราหาไม่เจอเมื่อกี้เราเห็นประตูสีแดง เดี๋ยวเปิดให้ แต่ถ้าน้าเข้าไม่ได้ก็เสียใจด้วยเดี๋ยวเราจะช่วย อุ้ยโรเซ่ โอ้โอ้ โอ้โอ้โอ้ขอบคุณนะที่เอ่มไม่รู้ว่าเรียกไงเอ้ยซา ซาซา กาก้า
คุณมาเร็ว
วันนี้เราหาประตูสีแดงอยู่หาไม่เจอเอ้าเราไปโซนปลอดภัยเฉยเลยเมื่อกี้เราเห็นประตูสีแดงมันอยู่ไหนแล้วอะ
มันจะมีทางเล็กๆก็
ทางเล็กๆด้วยใช่อ๋อเราเจอชีสด้วย
คุณมา
How are you? I'm fine today ไม่ใช่ไม่ใช่ today I'm fine thank you and you เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้ซาซ่า เราหาไม่อ๋อนี่นั่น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 แม่ เย่เย่เย่ มา
โอ้
เข้าได้ไหม เข้าได้ไหม นะเข้าไม่ได้
ตรงไหนก็คือ
นะต้องหากุญแจสีเขียวก่อน เดี๋ยวเราช่วยเดี๋ยวเราช่วย มามาทางนี้ก่อน เราเราจำได้ประตูสีแดงว่าใกล้ๆประตูสีเขียวลองมาฝั่งนี้ดูดีอาจจะใช่ ไม่ใช่นี่มันชีส เติมแล้ว
เซนอย่าพาเขาตาย
อันนี้ประตูสีเขียวน้ามีกุญแจยัง
ไม่มี
ไม่มีโอ้โหแล้วไม่หาที่ไหนเนี่ย เอ่มที่เราจำได้มันต้องขึ้นไปชั้นบน อืมบันไดชั้นบนน่าจะมีเราน่าเราน่าจำได้หน้าหน้า
เซนอย่าพาเขาตาย
อันนี้ไม่ใช่เราแต่เราเอ้ยไม่ใช่มันไม่ใช่ทางโอเค ทำไมเสียงเหมือนเซเว่นเลยเต้เต้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ทางตัน
ไม่ตัน เซนมาด้วย
เราจำไม่ได้ว่าไอ้ทางขึ้นอยู่ไหน มันหรือว่ามันวนที่เดิมเนี่ย ไม่ใช่มันโซนปลอดภัย เฮ้ยเราจำไม่ได้เราต้อง ถ้าเราจำได้มันน่าจะไปทางขวาสุดมั้ง เราชิวกายอันนี้มันมีทางไปอยู่แต่เราไม่รู้ไปยังไงเนี่ยทางขึ้นไหนไหนไหนไม่ใช่ทางขึ้นมันเป็นเส้นเนี่ย โอเคลองเดินเลี้ยวซ้าย รอคุณนะโอเคมิสเตอร์คุณนะเอ้ยวันนี้มันกุญแจสีแดง
ทำไมหน้าจอเขาสั่นแปลกๆ
เอ้าอะไรเนี่ย ทำไมเสียงมาใกล้ๆ
ไปแล้ว ไปไปแล้วไปแล้ว
ลองเดินมั่วๆเราจำไม่ได้เราจำทางขึ้นไม่ได้โอ้
ครับ
เมื่อยหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเซนปิดคลิปเลยอีก อี พี สองเดี๋ยวค่อยต่อ
ได้ โอ้เราเจอกุญแจสีเขียวแล้ว
แค่แค่นี้บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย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 